การที่เราจะยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนา คำว่ายกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ก็คือการพิจารณาธรรม เพื่อให้รู้เห็นเข้าใจในอรรถในธรรมตามความเป็นจริง นี่เขาก็เรียกว่าการยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อพิจารณาในบทธรรมต่างๆ หรือในธรรมต่างๆ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นเอง แต่การที่จะยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนานั้น มันก็ต้องมีความพร้อมในทางจิต นั่นก็หมายถึงการมีสติพร้อม ถ้าสติพร้อมแล้วก็สามารถที่จะยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนาได้ แต่ถ้าสติไม่พร้อมแล้ว การยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนา มันก็จะทำได้ยาก เพราะการพิจารณาธรรมนั้น ถ้าสติไม่พร้อม การพิจารณามันก็จะสะดุดติดขัดไม่ราบรื่น นั่นก็หมายถึงว่าจิตมันไม่อยู่กับปัจจุบัน สติไม่อยู่กับปัจจุบัน จิตไม่อยู่กับปัจจุบัน มันก็จะสั่งสาย ฟุ้งออกไปณจุดอื่น ไม่อยู่กับจุดที่เราจะคิดพิจารณาธรรมนั้นๆ จะโผล่ไปตรงนั่นตรงนี้ ดังนั้นแล้ว เมื่อเราสติยังไม่พร้อม การที่จะยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนาหรือพิจารณานั้น มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควร ดังนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติจึงควรที่จะฝึกสติให้พร้อม คือมีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน สติรู้อยู่กับปัจจุบันก็คืออยู่กับกายและจิตของเรา คือนิ่งรู้อยู่กับกายและจิตของเรานี้ ไม่สั่งส่ายไปทางไหน นั่นก็หมายถึงว่าจิตมันเกิดสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาได้แล้วนั่นเอง เมื่อจิตมันตั้งมั่นอยู่ในสมาธิแล้ว สติกับจิตมันก็จะแนบแน่นสนิทเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่กับปัจจุบันจิตนั้น แล้วจึงจะยกระดับจิตขึ้นสู่การพิจารณาคือวิปัสสนานั้นได้ ดังนี้เมื่อสติกับจิตแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวที่เรียกว่าสมาธิตั้งมั่นนั้น ได้แล้วนั้น จิตอยู่กับปัจจุบัน เรายกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนา เมื่อเรายกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนานั้น เราก็สามารถที่จะพิจารณาธรรมได้ การพิจารณาธรรม เราก็จะพิจารณาได้ในสองแง่สองอย่าง คือทั้งธรรมที่เกิดอยู่กับปัจจุบัน คือเกิดเฉพาะหน้า ธรรมที่เกิดเฉพาะหน้า คือกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจิต และการยกธรรมต่างๆขึ้นมาพิจารณา นี่มันจะยกได้ มันจะพิจารณาได้ในอยู่สองแง่หรือสองอย่างอย่างนี้ คือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า นี่คืออันหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การยกธรรมต่างๆ ขึ้นมาพิจารณา นั่นก็หมายความว่าคืออุปโลก เอามาพิจารณานั่นเอง บางคนไม่เข้าใจว่าธรรมเฉพาะหน้า ธรรมที่เกิดอยู่กับปัจจุบันจิตนั้นเป็นเช่นไร ทีนี้ลองจะขออุปมาอุปไมยว่า ธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า คือธรรมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันจิตนั้น มันก็เปรียบเสมือน ถ้าทางโลกที่เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าในขณะนั้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว และเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งในเรื่องทางโลก คือว่า สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมา นั่นคือเรื่องในอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว อันนั้นคือในเรื่องอดีตที่มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน คือในปัจจุบันที่เราเห็น รู้เห็นอยู่นี่ อย่างนี้ ทีนี้ ธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ก็คือธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจิต ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างไร ในลักษณะเช่นใด มันก็เข้าไปสู่จิต นั่นเขาเรียกว่าธรรมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต ไม่ว่าธรรมนั้นจะเกิดมาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็เข้าสู่ใจ ที่ไปเห็นรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ แล้วก็เกิดธรรมอารมณ์ คืออารมณ์ของใจขึ้นมา ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ ถ้ามันเกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี่ มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเฉพาะหน้า นั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมเฉพาะหน้า ที่มันเกิดขึ้นมา เราก็สามารถที่จะพิจารณาธรรมเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ อย่างเช่นตาเห็นรูป เราก็สามารถนำรูปนั้นมาพิจารณาธรรม มาพิจารณาให้เห็น ให้เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของมัน ที่มันอยู่ในกฎของไตรลักษณ์นั่น ก็พิจารณาโดยรูปอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ก็เรียกว่าธรรมเฉพาะหน้า ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต อย่างนี้ พอตาเห็นรูป เราก็พิจารณาในรูปนั้น ตาเห็นรูปเกิดอารมณ์ของจิตอย่างไร เราก็พิจารณาในอารมณ์ของจิตอย่างนั้น ตาเห็นรูปเกิดความพึงพอใจ เราก็พิจารณาให้เห็นอารมณ์แห่งความพึงพอใจที่มันเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วดับไป ที่มันอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ คืออย่าหนีจากกฎแห่งไตรลักษณ์นั่น ไม่ว่าธรรมใดๆ ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ก็อย่าหนีจากกฎไตรลักษณ์ ให้พิจารณาลงในกฎของไตรลักษณ์นั้น มันจึงจะเห็นสัจธรรมความเป็นจริงของธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้น คือเห็นความเป็นจริงของมันได้ ถ้าเราพิจารณาอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ลงในกฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ย หูได้ยินเสียง ก็เอาเสียงนั้นมาพิจารณา เห็นมันอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ นั่นคือ จะได้เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของมัน พอเสียงมันเกิดขึ้นอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นพอใจหรือไม่พอใจเราก็พิจารณาอารมณ์ความพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายนั้น เห็นมันเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วดับไปในลักษณะนี้ นี่เขาเรียกว่าธรรมเฉพาะหน้า ขอให้เข้าใจอย่างนี้ คือมันเกิดขึ้นในลักษณะอย่างไรจากตาหูจมูกลิ้นกายสู่ใจ ที่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเกิดธรรมอารมณ์เหล่านั้น คืออารมณ์ของจิตเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวง เราก็ยกคิดพิจารณาในปัจจุบันจิตนั้น อันนี้เขาเรียกว่าพิจารณาธรรม ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า นั้นได้ แต่ถ้าหากว่าจิตของเรามันนิ่งสงบ นิ่งสงบอยู่นั้น ถ้าเราจะพิจารณาธรรมเฉพาะหน้าคือยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนาพิจารณาเฉพาะหน้า เราก็สามารถที่พิจารณาได้คือเอาพิจารณาในเรื่องของความสงบนิ่งนะ ความสงบนิ่งนี้ก็เป็นสัจธรรมอีกอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแปรปรวนระดับไปได้ คือลงในกฎแห่งไตรลักษณ์นั้นได้นี่ก็คือเรียกว่าธรรมเฉพาะหน้า หรือถ้ามันสงบนิ่งอยู่อย่างนั้นจิตมันสงบนิ่ง พอมันนิ่งได้ที่ก็เรียกว่าสติกับจิตมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เกิดสมาธิตั้งมั่นแล้วเราก็สามารถ ที่จะยกธรรม อื่นๆใด ที่นอกเหนือจากธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้นมาพิจารณาได้ อย่างเช่นเขาเรียกว่า ธรรมที่มันเกิดในอดีตคือมันเกิดมาก่อนแล้วในอดีต หรือมันยังไม่เกิดมาคือในอนาคตเราก็ยกมาพิจารณาได้ อย่างเช่นที่มันเกิดมาก่อนแล้วเช่นเราเอากายมาพิจารณาว่าสมัยแต่ก่อนมันเป็นเด็ก เราก็พิจารณาเห็นร่างกายที่เป็นเด็กนั้น แล้วมันค่อยๆเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเป็นคนหนุ่มเป็นคนใหญ่ ในลักษณะอย่างนี้ ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของมัน เกิดขึ้นแปรปรวนอยู่นั่นเกิดขึ้นแปรปรวนอยู่นั่นแล้วก็ดับไปดับจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่จากจะดับจากผู้ใหญ่ก็จะไปเป็นคนชราอย่างนั้น เราก็พิจารณาอย่างนั้นนั่นเขาเรียกว่าการยก ระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วอุปโลกหรือนำธรรม เหล่านั้นมาพิจารณา เนี่ย ในลักษณะนี้ หรือถ้าเรามองดูในอนาคตเห็นความชราของคนอื่นเราก็มองในอนาคตว่าเราก็ต้องชราอย่างนั้น เราก็พิจารณาว่าเราขณะนี้เราเป็นหนุ่มอยู่นี่ เราก็จะค่อยๆแก่แก่แก่ไปชราภาพไปจนถึงมรณังคือความตายไปอย่างนี้ เราก็พิจารณาอย่างนี้ได้ หรือจะยกธรรมบทใดบทหนึ่งเช่นอสุภะอย่างนี้ มาพิจารณา อสุภะพิจารณาเช่นเห็นซากศพนั่นนะนึกถึงซากศพนั้นนอน อยู่กลางดิน นอนไปนอนมาก็เห็นมันค่อยๆเน่าเปื่อยสลายผุพองไปอย่างนี้ อันนั้นเขาเรียกว่าอุปโลกยกธรรมมาพิจารณา นี่ ดังนั้นแล้วจิตของเราเมื่อยกระดับขึ้นสู่วิปัสสนาแล้ว เราก็สามารถพิจารณาธรรมได้ในสองทาง คือ ทางแรกก็คือ พิจารณาธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า คือธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจิต อย่างที่พูดมาเบื้องต้น ที่เห็นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสู่ธรรมอารมณ์คืออารมณ์ของจิตนั้นๆ แล้วก็สามารถพิจารณาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านั้นได้ ในตามหลักความเป็นจริงในกฎแห่งไตรลักษณ์หรือธรรมอารมณ์หรืออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแก่จิตใจของเรานี่ เราก็สามารถพิจารณามันให้เห็นในกฎแห่งไตรลักษณ์มันจะเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นได้ นี่ก็เรียกว่าธรรมเฉพาะหน้า หรืออย่างที่สองก็เรียกว่ายกธรรมต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นกาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นกลิ่น นี่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราได้ริมรส ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัส หรือไม่ว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต หรือจะยกธรรมบทใดบทหนึ่งขึ้นมาพิจารณาเช่นอสุภะความไม่สวยไม่งามอย่างนี้ หรือจะยกธรรมบทใดบทหนึ่ง ใน พระไตรปิฎกมาพิจารณาอย่างนี้ นั่นเขาก็เรียกว่าการพิจารณาธรรม แต่มันเป็นการพิจารณาคือการอุปโลกเอาขึ้นมา แต่ที่แน่ๆการจะพิจารณาธรรมสิ่งใดก็แล้วแต่ ธรรมที่มันจะเกิดขึ้นเห็นแจ้งจริง มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต มันจะหลุดพ้นมันก็จะหลุดพ้นในปัจจุบันจิต มันจะเห็นแจ้งมันก็เห็นแจ้งในปัจจุบันจิต นั่นเขาเรียกว่าปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรม ดังนั้นแล้วการพิจารณาธรรมเฉพาะหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นกับจิตของเรา กับกายและจิตของเรานี้ นี่เป็นดีที่สุด การที่จะไม่หนีจากการพิจารณาเรื่องของกายและจิตใจของเรานี้ ตัวนี้เราก็จะอยู่กับมัน เราจะอยู่กับมันอยู่ตลอดไป นั่นเขาเรียกว่าปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราจะอยู่กับกายและจิตตลอดไป ถ้าเราเห็นและเข้าใจในเรื่องของกายและจิตในปัจจุบัน มันก็สามารถที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นออกไปได้ ในลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น มันไม่หนีออกจากปัจจุบัน ธรรมะที่จะทำให้รู้แจ้งและหลุดพ้น มันจะไม่หนีออกไปจากปัจจุบัน เพราะธรรมะที่ทำให้รู้แจ้งและหลุดพ้นนั้น มันไม่ได้ไปรู้แจ้งในอดีต มันไม่ได้ไปหลุดพ้นในอดีต มันก็ไม่ได้ไปรู้แจ้งในอนาคต มันก็ไม่ได้ไปหลุดพ้นในอนาคต มันจะรู้แจ้งเห็นจริง หรือหลุดพ้นได้ก็อยู่ในปัจจุบันจิตนี้ นั่นเขาเรียกว่าปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรม ดังนั้นแล้วธรรมใดๆก็แล้วแต่ที่เราขณะจิตพิจารณาอยู่นั้น ก็ขอให้รู้แจ้งเห็นจริง พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง มันก็จะรู้แจ้งเห็นจริงในปัจจุบันจิต พอมันรู้แจ้งเห็นจริงในปัจจุบันจิต มันก็จะเป็นปัจจุบันธรรมขึ้นมาทันทีนั่นเอง เนี่ยลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรม หรือการที่เราพิจารณาธรรมในเบื้องหน้า คือธรรมเฉพาะหน้า ธรรมที่มันเกิดขึ้นในเฉพาะหน้านั้นๆ คือเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต พอมันเข้าใจในเรื่องของปัจจุบันจิต มันเห็นแจ้งในธรรมในปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรมก็ย่อมเกิดขึ้นมาได้ในลักษณะอย่างนี้ นี่หวังว่าคงจะพอเข้าใจในเรื่องของปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรม และเข้าใจในเรื่องของคำว่าธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ได้ แล้วก็คงว่าหวังว่าคงจะพอเข้าใจในการที่จะยกระดับจิตขึ้นสู่การในวิปัสสนาคือการพิจารณาธรรม ก็ขอให้รู้ให้เข้าใจว่าการยกระดับจิตขึ้นสู่วิปัสสนานั้น มันก็จะพิจารณาธรรมได้ในสองลักษณะในสองแง่ในสองมุม ก็คือพิจารณาในธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า และก็การพิจารณาธรรมที่เราอุปโยคยกขึ้นมาพิจารณานั่นเอง เนี่ย อันนี้ลักษณะอย่างนี้ เราคงจะพอหายสงสัย พอคงจะคลายความสงสัยในเรื่องธรรมเฉพาะหน้า หรือธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ ก็ขอเอวังเพียงแค่นี้